สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ งานเลี้ยงปู่ปู่ตาของ หมู่3หมู่10นะครับ ปู่ตาหนองคันนี่แหละครับ งานนี้ก็สิเป็นจัดทุกปีครับ ช่วงเดือนพฤษภานี่แหละครับ เดือนพฤษภาต้นเดือนพฤษภานี่ก็สิ ได้ทำการเลี้ยงปู่ ก่อนลงไฮ่ลงนาครับก็สิปฏิบัติแบบนี้มาตลอดนะครับเนาะ เลี้ยงปู่เรียบร้อยแล้วก็สิรับเศษปู่ครับ ตอนนี้รับเศษปู่ พี่น้องก็มาเก็บเอานะครับ อาหารไปรับประทานกันนะครับ ผู้ใดอยากได้อะไรก็เก็บเอาครับ ผลหมากรากไม้นะครับ หลาย ผู้ลางคนก็ยังอธิษฐานอยู่นะครับ ขอพรอยู่ ผู้รับเศษก็รับเศษไปเลยครับ แต่ว่าผู้ใดอยากได้หยังก็เอาไปเลยนะครับบ่ได้ว่ากันนะครับ เพราะว่าเป็น ทำบุญนะครับทำบุญ เลี้ยงปู่ปู่ตาเป็นการรับเศษของ ปู่ตาหนองคันนี่แหละครับสำหรับช่วงนี้ก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับ ผลหมากรากไม้เนี่ยผู้ใดอยากได้ก็เอาครับบ่ได้ว่ากันนะครับ ปฏิบัติแบบนี้มาตลอดนะครับเนาะของ ชุมชนหมู่ที่3หมู่ที่10นี่แหละครับ หลังจากนั้นก็มารับประทานอาหารร่วมกันนี่แหละครับ ที่ยังก็หาสู่กันกินครับบ่เอื้อเลิกกินครับมื้อนั้นหลายพอโพดครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ผมยังพอกันไหมในคลิปหน้าครับว่าจะเป็นอย่างนั้นจะค่อยติดตามกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับ ผมสวัสดีครับ